มาแล้วจ้ากระเป๋าที่มีครบทุกอย่าง สาย crossbody ถอดเก็บได้ง่ายๆ สบายๆ ใช้ได้ทั้งผู้ชายและผู้หญิง มีสายคาดเอวซ่อนข้างหลัง สายคาดเอวถอดเก็บได้ ตัวล็อกแข็งแรงแน่นหนา ขนาดกระทัดรัด ประโยชน์ใช้สอยครบจบในใบเดียว ไม่ต้องเสียเวลาพกกระเป๋าสตางค์ ไม่ต้องพกกระเป๋าโทรศัพท์ให้ยุ่งยาก มูให้เรียบร้อย ด้านในปั๊มจมลงทอง ใครที่เคยใช้กระเป๋าสตางค์ศาสตร์ตัวเลข จะรู้ถึงความปัง หนังเป็นหนังเกรดพรีเมียม มีช่องใส่เงินเหรียญเป็นซิป เราใช้ซิปของ วาย เค เค มีช่องใส่ธนบัตร ด้านข้างมีช่องว่าง ใส่โทรศัพท์ได้สองเครื่อง ด้านหน้าของกระเป๋าโทรศัพท์ PinPhone มีช่องใส่ของ ใส่กุญแจ ใส่หน้ากาก หรือเอกสารเตือนความจำได้เลย ใส่โทรศัพท์ได้ทั้งสองเครื่อง ใส่เงินได้เยอะมากๆ ใส่ได้เป็นหลักแสนเลยทีเดียว ช่องใส่เงินเหรียญเป็นซิปตรงกลาง ด้านหลังมีช่องเก็บสายคาด สำหรับใครที่ต้องการไลฟ์สไตล์ที่แตกต่าง crossbody ได้ คาดเอวได้ ง่ายๆ สบายๆ ด้วย PinPhone กระเป๋าโทรศัพท์